อันนี้คือกี่ปีแล้วนะคะพี่ที่ขายมากี่ปีแล้ว
7-8 ปีแล้วจ้ะ
7-8 ปีแล้วค่ะท่านผู้ชมโอเคค่ะ
ขายอยู่ตลาดนี้มาก็4 ปีอะค่ะ
4 ปี หนึบหนับ หอมเผือกมาก อร่อย แล้วก็กรอบเนี่ยเขาจะกรอบนอก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดบิ๊กซีอยุธยานะคะ ก็วันนี้เรามีร้านอาหารเด็ดอีกเช่นเคยนะคะ ก็เป็นร้านนี้เลยค่ะ บ้าบิ่นเผือกนะคะ ก็รอบที่แล้วเนี่ยที่เราถ่ายไปอ่ะคือเสียงเพลง sound เพลงคือดังมาก ก็คือเลยแบบ ไม่ได้ยินเสียงแม่ค้าเลยนะคะ ไม่ได้ยินเสียงแบบ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่งเนาะแบบฉบับเต็มเลยนะคะ เพราะว่ามี FC ถามมาเยอะเนาะก็ไปจ้ะเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศการทำของพี่เขาเลยนะจ๊ะไปเลยจ้า นี่ค่ะ นู๋ปลาขนมบ้าบิ่นเผือกนะคะกล่องละ25 บาทนะคะ ขายดีอีกเช่นเคยค่ะ นะคะไม่เหมือนใครนะคะเพราะว่าเป็นเผือกนะคะไม่ใช่มะพร้าวเด้อนะคะ น่าทานอีกแล้วค่ะสายเผือกอย่างเรานะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ นี่ ขายดีมากค่ะแคะไม่ทันค่ะ ชิ้นใหญ่ๆกันเลยค่ะ กล่องละ25 บาทก็คือ7ชิ้นนะคะท่านผู้ชม รอบที่แล้วเราคือแบบพูดผิดไปนะคะ6ชิ้นนะก็7ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแบบ สอบถามแม่ค้ากันแบบเต็มๆนะคะวันนี้ นะสวัสดีนะพี่นะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะตามสบายค่ะ นี่ค่ะ เผือกนะคะท่านผู้ชม มาแล้วค่ะ เป็นเผือกขูดนะคะพี่เป็นแบบยังไงอะขูดใช่ไหม
ใช่จ้ะ เป็นเปลือกขูดจ้ะ
อ๋อ
ขูดแบบเป็นเส้นเส้นเส้นนะจ๊ะ
ก็คือมีส่วนผสมของกะทินะคะพี่
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นเผือกค่ะเป็นเผือกทั้งหมดเลย
เป็นเผือกทั้งหมดเลยค่ะ
50จ้ะ
ไม่เหมือนใครค่ะท่านผู้ชม ก็คือพี่เปิดร้านกี่โมงนะคะพี่ที่นี่
ประมาณบ่าย 3อะจ้ะบ่าย 3:30
บ่าย 3 โมงครึ่งคือพร้อมขายแล้วค่ะ
ใช่
จะถึงประมาณกี่ทุ่มอะคะพี่ช่วงนี้
สองทุ่มครึ่งจ้ะ
อ๋อ สองทุ่มครึ่งเลยค่ะยาวๆวันนี้มีเอามาเพิ่มเติมไหมคะพี่กี่โลวันนี้
จ้ะ อ๋อ เท่าไหร่ชื่อเท่าไหร่ มีคนรู้จักเยอะเลยนะคะ
จ้ะ อ๋อ
ตั้งแต่ทำไปเที่ยวที่แล้ว
ค่ะ วันนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ใช่จ้ะ
กิโลนะคะพี่วันนี้
วันนี้ทำมา30 กว่าโลจ้ะ
30 โลค่ะเผือก30 โลค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ที่อื่นที่ขายนี่คือที่ไหนคะพี่
ที่ประตูน้ำพระอินทร์จ้ะ
ประตูน้ำพระอินทร์วันอะไรคะ
ตลาดเช้าขายทุกวันเลยจ้ะ
โอเคค่ะนะคะนี่ชัดเจนนะคะไปอุดหนุนกันได้เลยนะคะ ขายทุกวันแล้วก็ที่นี่ก็คือวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัส
วันอังคารจ้ะวันอังคารกับวันพฤหัสใช่ค่ะ
เอ้ยวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสโอเคค่ะ
โอ้ยเหมือนกันแล้ว
อันนี้คือกี่ปีแล้วนะคะพี่ที่ขายมากี่ปีละ
ประมาณ7-8 ปีแล้วจ้ะ
7-8 ปีแล้วค่ะท่านผู้ชมโอเคค่ะ
อ่า ก็ขายอยู่ตลาดนี้มาก็4 ปีอะค่ะ
4 ปีอ๋อโอเคค่ะ
แต่ขายข้างนอกมา 7 ปี สักครู่นะจ๊ะ
สักครู่นะคะลูกค้า แกะไม่ทันค่ะท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆ7 ชิ้นนะคะแบบนี้นะคะ
ต้องโทรไอ้นั่นหน่อย ปลากล่องนึง
แล้วก็ตอนนี้คือมี FC สอบถามมาเยอะค่ะว่ามีแฟรนไชส์บ้างไหมคะ
อ๋อยัง
มีแบบเปิดสอนบ้างไหมคะ มีแฟรนไชส์บ้างไหมคะแม่ค้าคือยังไงคะ <chuckles>
ไม่ได้ทำเลยอะจ้ะ
โอเคยังนะคะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวไว้ให้แม่ค้าไปคิดก่อนนะคะเผื่อจะมีแบบ plan นะคะขยับขยายธุรกิจนะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆค่ะ
ไปนั่ง
ประตูน้ำพระอินทร์นี่ขายช่วงกี่โมงอะคะพี่
ขายตั้งแต่ตี 4:30ถึงประมาณ10
โอ้
โมงจ้ะ
โอเคค่ะ
เจ้าอยู่หน้าร้านตัดผมเดียบาร์เบอร์จ้ะ
อ๋อ ก็ คนที่อยู่โซนนั้นก็น่าจะรู้นะท่านผู้ชม นี่ค่ะ7ชิ้น25นะคะ นี่โอเคค่ะ อืมน่าทานมากค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อย่าลืมของ จ้า อร่อยไหมคะ จ้ะสักครู่นะคะ
ทำไม่ทันแล้วอ่ะท่านผู้ชม ต้องรอนะคะ ไฟนี่คือต้องพอดีนะพี่ห้ามเร่งเลย
ใช่
คล้ายๆกับขนมครกนะพี่เนาะต้องดูไฟดูอะไร
ใช่
เร่งไม่ได้
ก่อนพี่ก็ขายนมครกด้วย
อ้าวโอ
แต่พอ้ดีลูกค้าชอบกินนี้มากกว่าพี่ก็เลยเลิกขายนมครก
ก็คือดีเลยนะพี่ก็คือใช้เตาแบบนี้ได้เลยอ๋อโอเคค่ะ
เอาใช่อะพี่ก็เลยเอาเตานมครกมาทำเลย อะไรดีคะ
ท่านผู้ชมรสชาติมันจะแบบหนึบๆนะคือเราชอบมากนะเพราะว่าเราเป็นคอเผือกนะคะ <chuckles> มันจะหนึบๆแล้วก็แบบรสชาติเผือกหวานน้อยนะคะอร่อย มาค่ะท่านผู้ชม ร้อนๆนะคะ2 4 6 7 7ชิ้นนะคะ25 บาท ร้อนๆเนาะก็มาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ หอมเผือกมาก คือเราทานครั้งที่แล้วเนี่ยคือเขาจะหนึบๆแล้วก็หอมเผือกมากหวานน้อยนะคะกรอบกรอบข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะแบบ ขอวางก่อน วางนี่ได้ไหม คือมันร้อนมากค่ะ <chuckles> นี่เดี๋ยวเราให้ดู ว้าว สุดยอด ร้อนมาก <laughs> สุดยอดนี่คืออะไรร้อนมากค่ะ <chuckles> นี่ค่ะ ตัวเผือกจะเป็นแบบนี้ ก็คือมีเผือกมีมะพร้าวนะคะ คือเขาพี่ก็ใส่กะทิแล้วก็แป้ง ประมาณนี้นะคะ เราขอเป่าก่อนเนาะ เพียง มาลองกันค่ะ หนึบหนับ หอมเผือกมาก อร่อย แล้วก็กรอบเนี่ยเขาจะกรอบนอก นุ่มในนะคะ หวานน้อยคือแบบ ส่วนตัวเราอ่ะจะไม่ค่อยชอบแบบกินอะไรที่มันจะหวานอย่างเงี้ย คือเราชอบอะไรหวานๆน้อยๆนะอร่อย อร่อยมาก เนี่ย โหโคตรอร่อยเลย คือมารอบนี้แบบอร่อยมาก <laughs> ไม่รู้ว่าหิวหรือเปล่านะคะท่านผู้ชม อยากจะกัดมากเลยแต่ว่ามันร้อนมากนะคะ เพิ่งออกจากเตา มาอุดหนุนกันได้นะคะ ตั้งแต่4 โมงเย็นเลยนะคะ บ่าย 3 โมงครึ่งก็เริ่มขายละนะ ถึง 2 ทุ่มครึ่งเลยนะคะ พี่เขาเอามาแบบวันละ30 โลนะเผือก แล้วก็ที่ตลาดเช้าทุกวันน่ะ พี่เขามีที่ประตูน้ำพระอินทร์นะคะ อันนั้นน่ะ ขายทุกวันทุกเช้านะคะ ตี 4ถึงประมาณ 10 โมงประมาณนี้ค่ะ สุดยอด เนี่ย ตะลุยหลังร้านเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากมาอุดหนุนร้านบ้าบิ่นเผือกนะท่านผู้ชมก็มาได้เลยนะคะ ที่บิ๊กซีอยุธยานะคะ ทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสเลยนะคะ เปิดร้านบ่าย 3 โมงครึ่งแล้วพี่เนาะถึงประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณแม่ค้ามากนะคะ ขอบคุณค่ะ